ASP-DISRUPT โอกาสการลงทุนกับการ disruption ทั่วโลก หนึ่งในพฤติกรรมของเราที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดก็คือการดูหนังของเรา สมัยก่อนเราอาจต้องเช่าวิดีโอ ซื้อ ดี วี ดี แต่ตอนนี้มันกลับถูกแทนที่ด้วย Netflix เรื่องนี้ส่งผลให้บริษัทเช่าวิดีโออย่าง Blockbuster ล้มละลาย สะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนผ่านจากธุรกิจดั้งเดิมไปยังธุรกิจยุคใหม่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยที่บางครั้งเราอาจไม่ทันรู้ตัว เหตุการณ์ดังกล่าวถือเป็นตัวอย่างการ disruption ทางธุรกิจที่กำลังเกิดขึ้นในหลายธุรกิจทั่วทุกมุมโลก แล้วเราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ดังกล่าวอย่างไรได้บ้าง หนึ่งในโอกาสการลงทุนกับกระแส disruption ทางธุรกิจมาจากกองทุน Asset Plus Disruptive Opportunity หรือ ASP-DISRUPT กองทุนดังกล่าวเน้นการลงทุนในบริษัทที่มีศักยภาพในการ disrupt ธุรกิจดั้งเดิม โดยมีแนวทางการลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่น่าสนใจดังนี้ ธุรกิจพลังงานสะอาดและการคมนาคมขนส่งแห่งอนาคต ธุรกิจที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัล รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับไลฟ์สไตล์ของมนุษย์ แล้วที่ผ่านมาธุรกิจเหล่านี้ disrupt อะไรไปบ้าง ยกตัวอย่างเช่นเทคโนโลยีแบตเตอรี่กำลังกลายมาเป็นเมกะเทรนด์ของโลก โดยมีการคาดการณ์กันว่าในปี สองพันสามสิบ ส่วนแบ่งการตลาดรถยนต์ไฮบริดและไฟฟ้าจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ทั้งหมด ในขณะเดียวกันพฤติกรรมของตัวเราก็ได้เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน หนึ่งในนั้นก็คือปริมาณการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ส่งผลให้พฤติกรรมบางอย่าง เช่น การซื้อของ การดูหนังก็ได้เปลี่ยนไปเช่นกัน นั่นจึงทำให้บริษัทเจ้าของนวัตกรรมแบบใหม่ มีมูลค่าบริษัทเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เรามาดูมูลค่าบริษัทที่ทำธุรกิจดั้งเดิม เทียบกับธุรกิจที่เข้ามา disrupt แล้ว ASP-DISRUPT มีสัดส่วนการลงทุนอย่างไร สัดส่วนการลงทุนของ ASP-DISRUPT แบ่งออกเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในกองทุน Active Fund สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในกองทุนรวม อี ที เอฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลงทุนในหุ้นทั่วโลก สำหรับการลงทุนใน Active Fund จะเป็นการลงทุนใน เอ เอ็กซ์ เอ World Fund Flemington Digital Economy ที่จะโฟกัสการลงทุนในหุ้นที่มีการเติบโตจากเศรษฐกิจดิจิทัลในระยะยาว ในขณะที่กองทุน อี ที เอฟ ที่คาดว่าจะลงทุนก็คือ The Global X Artificial Intelligence and Technology อี ที เอฟ ที่ลงทุนในธุรกิจเช่น Netflix ผู้นำบริการสตรีมมิ่งความบันเทิงระดับโลก Tencent บริษัทผู้พัฒนาเกมและสื่อออนไลน์ระดับโลก และ The Global X FinTech อี ที เอฟ ที่จะลงทุนในธุรกิจเช่น PayPal คือผู้ให้บริการระบบชำระเงินออนไลน์ และ Square ผู้ให้บริการอุปกรณ์และระบบชำระเงินด้วยบัตรเครดิต สำหรับส่วนที่ Asset Plus ลงทุนเอง จะเน้นที่การลงทุนในธุรกิจที่จะมา disrupt ธุรกิจดั้งเดิม เช่น Amazon เว็บไซต์ e-commerce ขนาดใหญ่ เหมยถวนเตี่ยนผิง ผู้พัฒนาแพลตฟอร์มบริการทั้งส่งอาหาร จองตั๋วและโรงแรม หรือเรียกง่ายๆว่า Super Application เปรียบเทียบง่ายๆก็คือการรวบรวมบริการอย่างวงใน Grab ไลน์ แมน ไทย Ticket Major ไว้ภายใต้แอปพลิเคชันเดียวกัน แล้วผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของ ASP-DISRUPT เป็นอย่างไร จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ASP-DISRUPT มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่นเมื่อเทียบกับดัชนีชี้วัด นอกจากนี้สำหรับคนที่ต้องการสร้างพอร์ตเพื่อการเกษียณ ASP-DISRUPT ยังมีแบบกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ให้เลือกได้ด้วย ถึงตรงนี้หากใครกำลังมองหาโอกาสการลงทุนในกระแส Disruption ทางธุรกิจ ASP-DISRUPT ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามในเวลานี้